สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 16-30 เมษายนของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเซ็งค่อนข้างเบื่อมากกับคนคนนี้แล้วก็รู้สึก โกรธเขาด้วยเหมือนกันว่าที่เขาทำอย่างนี้คุณอ่ะคุณค่อนข้างเจ็บมากๆเลย แต่พอคุณออกมาแล้วคุณก็รู้สึก มันเขาก็ไม่ใช่จุดสำคัญของคุณนี่ไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้นี่นะครับแต่เพียงแต่ว่าพอคุณออกมาแล้วเนี่ยแรกๆเนี่ยเขาเองก็มีความรู้สึกเสียดายแต่ว่าก็ยังมีความมั่นหน้าอยู่ก็ไม่ทำไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่แต่พอคุณออกมาจริงๆแล้วเนี่ยคนกลับมาเสียดายคุณซะอย่างนั้นนะครับ แล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ <coughs> ช่วงปัจจุบัน 15 ธันวาคม เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน 15 ธันวาคม โทษทีช่วงปัจจุบัน 15 เมษายนเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน ชาวราศีพิจิกก็สนุกดีในเรื่องการงานการหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจอยู่ฉันคุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างกำลังเป็นไปได้ดีแต่เพียงแต่ว่าคุณค่อนข้างมีความเหนื่อยมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเยอะแยะไปหมดเลยและเขาล่ะเขาเองค่อนข้างเสียดายคุณเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าโกรธคุณน่ะมีความโกรธคุณแค้นคุณด้วยเหมือนกันที่คุณน่ะไม่ยอมกลับมาคืนดีกับเขาแล้วก็มองว่าที่ปัญหามันลามปามใหญ่โตนี่ก็เป็นเพราะคุณด้วยเหมือนกันนะครับเขาก็มีความเคืองๆคุณอยู่แล้วก็แอบคาดหวังอยู่ลึกๆว่าคุณน่ะจะกลับมาหาเขาได้วันใดวันหนึ่งเกิดขึ้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่อยากกลับไปหรอกเนาะคุณไม่ได้มองแล้วก็ไม่ได้อยากกลับไปแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามันจบไปแล้วก็ให้จบไปอดีตที่แสนโหดร้ายอดีตที่แม่งไม่ค่อยดีอ่ะอดีตที่แม่งเจอคน อย่างเงี้ยนะให้จบไปเลยเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเขาจะเสียใจก็เรื่องของเขาเพราะตอนนี้คุณมองว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องได้รับแล้วล่ะนะครับแล้วตอนนี้คุณรู้สึกว่าออกมาแล้วฉันก็แฮปปี้ดีเจอความสุขใหม่ๆเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนอีกคนหนึ่งที่คุณคบหาดูใจอยู่ แล้วก็เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าค่อนข้างจริงๆในใจลึกก็ค่อนข้างเสียดายคุณแหละแล้วก็รู้ว่าคุณค่อนข้างโกรธเขาอยู่ด้วยแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็เขาเองก็รู้สึกว่าอยากให้คุณคลายความโกรธเขาก็ยังรอคุณอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าจะให้เขากลับไปง้องอนทำอะไร ต่างๆนานาเนี่ยเขาก็มีอีโก้ของเขาอะเนาะเขาอยากให้คุณเปิดใจแล้วกลับเขาเข้ามาหาเองเขาซะมากกว่าเพราะเขามองว่าถ้าเกิด คุณยังเห็นค่าเขาคุณยังรักเขาคุณก็ต้องทำแบบนี้สิก็ต้องเปิดใจกลับเข้ามาหาเขาสินะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนส่วนชุดไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 เมษายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่ที่มีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดู 16 ถึง 22 เมษายนกันเนาะช่วงนี้ชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวพิจิกก็สนใจเรื่องตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินเขาเองก็มีเรื่องที่ต้องไปจัดการด้วยเหมือนกันต่างฝ่ายต่างนิ่งไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าในเมื่อคุณนิ่งอย่างเงี้ยเขาเองก็ไม่อยากสนใจคุณด้วยเหมือนกันแต่จริงๆก็เป็นแค่อารมณ์ชั่วคราวเขาเองก็ยังตัดคุณไม่ค่อยได้เท่าไหร่ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่แต่ช่วงนี้คุณเองไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่หรอกเพราะคุณรู้สึกว่าฉันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยบางท่านบางคนก็ไม่มีเรื่องต้องเดินทางเยอะบางท่านบางคนมีเรื่องที่ต้องจัดการเคลียร์เยอะไปหมด ฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าไม่อยากไปสนใจเรื่องของเขาอะ ขอดูอยู่ห่างๆนะโอเคถ้าเกิดว่าได้ข่าวทางสื่อออนไลน์มาก็ขอแค่ดูอยู่ห่างแค่นี้แต่ให้กลับไปคลอเคลียร์เหมือนในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วง 23-30 เมษายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 23-30 เมษายนช่วงนี้คุณกำลังมองเรื่องอนาคตหลายท่านหลายคนมองเรื่องอนาคตต้องทำอะไรบ้างหลายๆคน หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยมองว่าจะไปเที่ยวไหนเกิดขึ้นฉะนั้นช่วงนี้ชาวพิจิกมองแต่เรื่องตัวเองเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาคนที่มีปัญหาเนี่ยคุณไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำเพราะคุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นการตอบแทนดีที่สุดสำหรับที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะให้เขาได้รู้มั่งสิว่าฉันเองก็มีค่ามันเป็นลักษณะซึ่งเขาตอนนี้เขารู้ไหมเขาเองก็รู้อยู่ในใจลึกๆแต่ก็ยังทำมั่นหน้าอยู่ว่า ถ้าคุณจะไปก็ฉันก็ไม่จำเป็นต้องง้อหรอกแต่ในใจอ่ะเขาค่อนข้างเสียดายคุณ มากๆยังมีเรื่องคุณอยู่ในหัวเรื่องราวคุณอยู่ในหัววนไปเวียนมาตลอดเวลาเลยมันเป็นลักษณะนั้น ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า